หยุดทำไมอะ เกิดอะไรขึ้นนะคุณหยุดทำไมอะ
นารีครับ ที่นี่ เป็นที่ที่เราสองคน พบกันครั้งแรก ตั้งแต่ที่เราสองคนรู้จักกัน เราผ่านเรื่องราวอะไรมาตั้งหลายอย่าง ทั้งเรื่องร้าย เรื่องดี ในวันที่ผมหมดแรงไม่อยากเดินต่อ มีคุณที่คอยให้กำลังใจและอยู่ข้างๆผม คุณพาให้ชีวิตผมและวงคูณแคน ให้ประสบความสำเร็จจนมาถึงทุกวันนี้ได้ วันนี้ ตอนนี้ มันเหมาะสมที่สุดแล้วล่ะ ผมอยากจะขอให้คุณ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคูณแคนของเรา และเป็นคู่ชีวิตของผมตลอดไปได้ไหมครับ
ไผสักคนหนึ่งคงสิมีไผสักคน ที่สิมาช่วยแบ่งดีร้าย คนที่คอยท่าที่ยังบ่ได้พ้อกันแต่ก็ยังบ่เคยเสียดายยังสุขใจ พร้อมสิรอ บอกกับใจอยู่มองใดใต้ท้องฟ้าใต้หมู่ดาวมือหนึ่งคงได้พอกันมือนั้นเฮาคงได้เจอสิรอวันได้พอเธอและฉันยังมั่นใจเชื่อในความฮักต่อให้โดนปานใด
นารี แต่งงานกับผมนะ
บอกว่าพรุ่งนี้สิเป็นยังไง
บอ บอแต่งบอได้แล้วเด้อ